กระบวนการทางร่างกายบางอย่างนะคะ มันจะมีผลต่อความสำเร็จแล้วก็ความล้มเหลว เดี๋ยววันนี้พี่มิ้มจะมาอธิบายให้น้องๆเนี่ยได้เข้าใจมากขึ้น เพราะเราสามารถที่จะแฮ็กร่างกายตัวเองให้เข้าสู่โหมดของคนประสบความสำเร็จได้นะคะ ถ้าเรารู้เรื่องนี้ ให้น้องๆได้เริ่มเข้าใจก่อนนะคะ ว่าภาษากายเนี่ยมันมีผลต่อความรู้สึก และความรู้สึกของเรามันก็มีผลทำให้เราแสดงภาษากายบางอย่างออกไป ทุกอย่างมันจะสื่อตรงถึงกันค่ะ ถ้าเราทำท่าทางดีๆ ภาษากายด้านดีนะคะ สารเคมีด้านดีในสมองของเราอ่ะ มันจะหลั่ง แล้วมันจะทำให้เรารู้สึกดี เราก็จะมีไอเดีย มันจะมีความคิดด้านดีเกิดขึ้น มันก็จะทำให้เราลงมือทำในด้านดี จะนำพาให้เราอะค่ะ เข้าสู่โหมดของคนประสบความสำเร็จได้ง่ายมากขึ้น เราลองสังเกตเห็นผู้บริหารหรือ CEO เห็นไหมคะ เวลาที่เรามองเขา เรารู้สึกว่า เฮ้ย เขาดูมั่นใจจังเลย เขาดูเป็นคนประสบความสำเร็จ ทุกคนนะคะ จะมีออร่าแบบเนี้ยอยู่ในตัวเอง เราก็มี เขาก็มี เวลาเขามองเราเข้ามา เขาก็จะรู้สึกถึงบางอย่าง เรามองเขาไป เราก็จะรู้สึกถึงบางอย่าง มันสามารถที่จะเริ่มฝึกได้นะคะ ใช้ภาษากาย ใช้ท่าทางที่เป็นคนประสบความสำเร็จ ใช้ท่าทางด้านดี หรือการยิ้มแบบนี้ค่ะ มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเรามั่นใจ เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นคนประสบความสำเร็จ แล้วเราก็จะได้กลายเป็นคนคนนั้นค่ะ เราลองไปฝึกกันนะคะ ใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะ